วันนี้นะคะพลอยจะขอมาแชร์ routine ผิวใสใน สาม ขั้นตอนที่ใช้จริงในช่วงนี้กันค่ะ ผิวดูฉ่ำ glow สุขภาพดีโดยไม่ต้องลงไฮไลท์กันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วย Claire Triple C Pad แผ่นสำลีที่ช่วยเตรียมผิวให้ผิวเนียนนุ่มพร้อมด้วยวิตามินซี สาม ชนิดบวกสารสกัดจากพืชหลายตัวเลยนะคะ ผิวจะรู้สึกสะอาดนุ่มแล้วก็รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ ต่อกันด้วย step สองนะคะ ตัวเซรั่มตัวดำ SLC Reju Glass Skin Serum เซรั่มเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไว มีทั้ง niacinamide เปปไทด์และก็ oil เม็ดเล็กๆ ที่จะช่วยให้ผิวดูอิ่ม คือบำรุงแน่นแบบไม่หนักหน้าเลยค่ะ แล้วจบด้วย step สุดท้ายนะคะ Claire Sun Spray ตัวโปรดของพลอยค่ะ เป็นกันแดดที่ฉีดแล้วเหมือนเปิดแอร์ให้ผิวค่ะ เย็นสบายผิวผิว glow นิดๆใช้ได้ทั้งหน้าผิวแล้วก็เส้นผมเลย คือพลอยชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้สามารถฉีดทับ makeup ได้เลยค่ะ ไม่เป็นคราบ แล้วระหว่างวันพลอยก็จะเอาขึ้นมาฉีดนะเพิ่มนะคะสามขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้ผิวก็ดูสดใสฉ่ำวาวแบบไม่ต้องแต่งเยอะเลยค่ะ ใครที่กำลังหาตัวช่วยให้ผิวดูดี แบบเบาๆ ลองเซตนี้ได้เลยนะคะพลอยแนะนำค่ะ